อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันที่ 28 สิงหาคม 3:30 น.นะครับนี่ เริ่มมีเมฆปุยๆโอ้ตะกี้แดดแรงมากเลยนะครับ มันจะมีแดดแรงช่วงใกล้ๆเที่ยงเนาะ ตรงบอกว่าตรงเนี้ยแดดแรงก็แรงจัดนี่ตอนเย็นท่าทางจะมีอาการ <laughs> นะครับ เตรียมตัวก่อนแต่ไม้บางโตไม่เป็นปัญหา นะครับเครื่องปลูกดีสักอย่าง กับมะพร้าวสับเล็กอย่างเดียวไม่มีอะไรมาก เอามาใครจะเอายักษ์ญี่ปุ่นต้นเนี้ย ต้นโคตรจะใหญ่เลยเนี่ยต้นที่สองเนี่ย ยักษ์ญี่ปุ่นอนาคอนด้านั้นพี่ลุงรับไปแล้วนะขอบคุณพี่ลุงมากเลยนะครับ ก็อุตส่าห์ช่วยซื้อเนาะนะครับพี่ลุงเขาจะซื้อไม้ใหญ่นะครับตอนนั้นก็เอาหน้าวางต้นที่ ต้นเนี้ยต้นที่แม่เนี้ยไป นะครับ เอามาเอาตอยักษ์ญี่ปุ่นนี่ตอยักษ์ญี่ปุ่นเอาไปหน่อย นะครับนี่ใครจะเอา ลำสวยๆมีโขดน่ารักน่ารักใหญ่ๆต้นนี้ 4,000 ขอค่าส่งก็ขอแค่200ค่าส่งเกินแน่ๆใครที่เคยสั่งยักษ์ญี่ปุ่นรุ่นเนี้ยค่าส่งมัน300กว่าบาทบางตัวเอาแค่200แล้วนี่ต้นหนึ่งโคตรจะใหญ่เลยอันนี้3ง่าม อันนี้ลำจะเท่าต้นนู้นนะเนาะแต่อันนี้มี3ง่ามสวยมากนี่ โอ้แดงอุดมทรัพย์ด้วยนะครับนี่ต้นที่3ใครเห็นคลิปบางโตเนี่ยถ้าดูคลิปบางโตจาก Facebook เนี่ยตรงเนี้ยมันมีคำว่าเพิ่มเติมเนี่ย เข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยทุกอันน่ะที่เป็นคลิปเรียวอ่ะคลิปเนี้ยเนี่ยที่มีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปแล้วมันจะมีลิงก์ YouTube ตัวหนังสือสีน้ำเงินน่ะเข้าไปดูคลิปเต็มได้ที่ YouTube เลย ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้บางโตหน่อยเนอะดูคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์แชร์ก็แชร์เข้าไลน์ส่วนตัวเฟซส่วนตัวถ้าลูกค้าแหละครับไม่ต้องแชร์ไปไหนหรอก นะครับฝากกดถูกใจกดแชร์ให้หน่อยเด้อนะครับบางโตไม่ค่อยมียอดแชร์เลย นะครับยอดถูกใจก็น้อยนะครับมีคนเห็นมีคนกดถูกใจบางโต10 กว่าคนเอง ใน Facebook อ่ะใน YouTube มีคนดูบางโต 200-300 คนก็จริงมีคนกดถูกใจให้10 คนใน Facebook ใน TikTok เหมือนกันนะครับน้อยมากนะครับคนอื่นเขากดถูกใจกันเยอะแยะเลย ของบางโตนี่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดแชร์ให้บางโตด้วย เอานี่เนี่ยต้นละ 4,000 ต้นที่3เนี่ยเอ้าใครจะเอากดถูกใจกดแชร์เนี่ยกดถูกใจกดแชร์ให้บางโตหน่อยนะบอกบางโตหน่อยนะครับเนี่ยเอา2ต้นเนี้ย ต้นที่2กับต้นที่3เป็นยักษ์ญี่ปุ่นทั้งคู่นะโอ้ยทรงมันดีสูงเป็นเมตรเลยนะไม่ได้สูงเล็กไม่ได้สูงน้อยๆนะในกล้องอาจจะดูเล็กสูงเป็นเมตร ตอนเสียบมันเมตร นะครับทำเมตรนี่มันก็ต้องเป็นเมตร20เมตร30แล้วนะครับนี่เสียบมานานแล้วนะครับนี่2ต้นเนี้ย กดถูกใจกดแชร์ให้บางโตนะแล้วมาแจ้งบางโตเอาไปเลย2ต้นนี้เอา 6,000 ต้นเดียว 4,000 2ต้นนี้เอาไป 6,000 ค่าส่งก็ให้บางโตต้นละ200นะ กดถูกใจกดแชร์บางโตหน่อยนะครับมาแจ้งบางโตหน่อยเอาไปเลย นะครับแล้วก็นี่แดงอุดมทรัพย์นี่ที่4ปี๊บต้นหนึ่ง6ปี๊บ2ต้นจริงๆมันต้องอยู่ บางโตคิดว่ามันต้องอยู่6ปี๊บทั้งหมดแหละน่ะใส่4ปี๊บแล้วเป็นไงอ่ะโก่งเชียอันนี้ต้องยกขึ้นนะถ้าลงไปติดเนี่ย รากอ่ะมันจะเฉียดขอบกระถางบางโตกลัวรากมันเสียบางโตก็เลยต้องยกขึ้นให้มันพ้นหน่อย นะครับ เนี่ย ใหญ่นะพวกไม้ตรงเนี้ยถ้าใครรับไม้ตรงนี้ไปจะรู้ว่าต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับต้นใหญ่แล้วเขาขายกันนะราคาต้นละเท่าไหร่ก็ไปดูกันเอาบางโตขายไม่ถึงบางโตเอาแค่แบบ เอาแค่อยู่ได้อะเอาแค่แบบพอมีกำไร ทำต้นไม้ต่อนะครับบางอย่างนี่ ไปดูตลาดขายส่งก่อนเลยก่อนที่จะมาซื้อกับบางโต นะครับนี่แดงอุดมทรัพย์นะอันตรงนู้นเป็นตอยักษ์นะต้นแรกเนี่ยอันเนี้ยต้นเนี้ยเป็นตอยักษ์ต้นนี้เป็นตอฮอลแลนด์ต้นนี้ก็เป็นตอยักษ์นี่ นะครับโอ้โหดอกกำลังมาโหดๆเลยเนี่ยต้นเดียว 2,000 อันนี้เห็นเมื่อเช้าแล้วเนาะต้นเดียว 2,000 ค่าส่งก็ขอต้นละ200ใครจะเหมา3ต้นเนี้ยกดถูกใจกดแชร์ให้บางโตหน่อยนะครับเนี่ย3ต้นเนี้ยกดถูกใจกดแชร์ให้บางโตนี้แล้วมาแจ้งบางโตเลยบางโตขอ 4,500 นั่นแหละเนี่ย โอ้โหลดไปเลยอ่ะลดไปโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับลดไปเลยเนี่ยบางโตขอ 4,500 กดถูกใจกดแชร์ให้บางโตหน่อย ค่าส่งให้บางโตก็ต้นละ100นะครับเนี่ย นะครับก็ใครเคยซื้อไม้เหมาตรงเนี้ยบางโตจะขายอยู่ราคาเนี้ยนะครับแล้วได้ต้นใหญ่ต้นเยอะได้ต้นใหญ่ต้นเยอะเนี่ย ตรงนี้จะขายเป็นไม้เหมาซะเยอะเพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆเอาไปปลูกเลี้ยงแล้วมันแบบ ซื้อถูกๆเผื่อใครจะเอาไปทำกำไรต่อเนาะบางโตไม่ค่อยอะไรมากแล้วนี่ไม้2ปี๊บนี่ต้นใหญ่ๆกำลังเบ่งตัวเลยเนี่ย ต้นเดียว700นะครับค่าส่ง100เนี่ยต้น1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น5ต้น6ต้น7เนี่ยเห็นกันแล้วเนาะ เนี่ย7ต้นเนี้ยต้นเดียว700ค่าส่งก็ต้นละ100ใช่ไหม7ต้นเนี้ยบางโตขอ 3,500 ให้7ต้นเลยนะ ให้7ต้นเลยนะเนี่ย7ต้นเนี้ยบางโตขอ 3,500 ให้7ต้นเลยนะอันนี้คุยกันก่อนนะขอค่าส่งก็ขอ300นะครับค่าส่งก็ขอ300ให้7ต้นเลยแล้วดูแต่ละต้นนะกระถาง2ปี๊บนะดูเลยอันนี้ยังไม่ได้ยกด้วยนะครับต้นหลังไม่เกี่ยวนะต้นหลังนู้นไม่เกี่ยวนะอันนู้นบางโตจะเลี้ยงให้ใหญ่อันนี้เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์เนาะเดี๋ยวจะเลี้ยงให้ใหญ่คู่กับต้นเนี้ยนะครับเนี่ยบางโตมี2ต้นเนี้ยที่จะเลี้ยงให้ใหญ่แบบเต็ม เดี๋ยวจะขึ้น4ปี๊บ6ปี๊บเดี๋ยวไว้โชว์หน้าร้านนะครับจะเลี้ยงให้ใหญ่เลยเพราะทรงมันสวยมันเหมือนกันตัวจะเลี้ยงให้ใหญ่ให้สวยงามเลยนะครับเดี๋ยวจะไว้ขายทำราคาหน่อยเพราะว่าทรงมันได้บางโตเคยขายถูกๆแล้วต้นละ 1,500 ไม่มีใครเอามีคนมาต่อบางโตต้นละ 1,000 อ่ะ เนี่ยมีคนมาต่อต้นละ 1,000 บางโตบอกไม่ไหวมันแพงจริงได้ 1,300 ก็ไม่เอาบอกว่าถ้าไม่ได้ต้นละ 1,000 ก็ไม่เอาบางโตก็เลยไม่ขายอีกเลยเพราะมันใหญ่มากดูดิ เพราะมันใหญ่มากเนี่ยมันมี2ต้นเนาะ บางโตเลยไม่ขายเลยอันไหนที่บางโตไม่ขายไม่ใช่ว่าอะไรนะคือโดนต่อราคามากๆบางโตนอยอ่ะ ไม่ขาย นะครับมันพอเราบอกว่าเนี่ยเราขายถูกนะก็ยังมาแบบจะกดราคาบางโตอีกอ่ะต้องเข้าใจบางโตนะบางโตไม่ใช่พ่อค้าเต็มตัว บางโตเป็นคนเลี้ยงไม้เพราะนั้นเนี่ยกดราคาบางโตมากๆบางโตก็ไม่ขายบางโตผมบอกบางโตอ่ะค้าขายไม่ค่อยดีหรอกเพราะบางโตอ่ะไม่ค่อยจะอะไรกับลูกค้าคือกดราคาบางโตมากๆไม่ใจกับบางโตอ่ะบางโตก็ไม่ขาย นะครับถ้าบางโตแบบขายต้นละพันมันไปแล้วแต่บางโตไม่ขายบางโตขอ 1,300 ค่าส่ง100เขายังไม่ให้เลยเขายังบอกว่าเนี่ยได้ต้นละพันบางโตก็ไม่เอาใหญ่ขนาดเนี้ย นะครับมันใหญ่มากเนี่ยมีคู่เนี้ยบางโตจะเก็บไว้ทำไม้ใหญ่ไว้ขายหน้าร้านบางโตเนี่ยบางโตขายอยู่ต้นละ 1,500 เนี่ย ใหญ่มากใหญ่มากเต็ม2ปี๊บแล้วอะนะครับ เนี่ย ก็มีอยู่2ต้นเนี้ยที่บางโตขายต้นละ 1,500 เนาะให้บางโตแล้วกันใครเอา2ต้นเนี้ยบางโตก็ขอแค่เท่าไหร่อ่ะ 1,500 1,500 3,000ใครเอา2ต้นเนี้ย บางโตขอ 2,500 ก็ได้เนี่ยแต่ให้ค่าส่งบางโตต้นละ200เนี่ยต้นใหญ่มาก เนี่ย นะครับ กดราคาบางโตเยอะๆบางโตก็ไม่ขายเก็บไว้เลี้ยงให้ใหญ่มันขายได้ตังค์อ่ะแต่รอมันหน่อยนะครับเนี่ยใครจะเอา7ต้นเนี้ยบางโตขายปล่อยถูกๆเลย เนี่ย7ต้นเลยนะให้7ต้นด้วยแล้วต้นใหญ่ด้วยเนี่ย7ต้นเนี้ยขอ 3,500 ค่าส่งขอ300ไป2กล่องแน่นอนนะครับนี่กดถูกใจกดแชร์ให้บางโตนะเวิร์กเนี้ยบางโตปล่อยถูกๆหมดเลย นะครับแล้วก็อันนี้ นี่ แถวนี้นะมี5ต้น3ต้น 2,000 6ต้น 4,000 เนี่ยอันนั้นเซต ที่1ใช่ไหม7ต้น7ต้น เท่าไหร่อ่ะ อันนี้เซตที่2เซตที่2นะมีต้นนี้ต้นที่8นี่ขาวนี่ใครจะเอาเป็นเซตอย่างเงี้ยบอกมันต้นเดียวเนี่ย ต้นเดียว700ค่าส่งต้นละ100ใช่ไหมใครจะเอาเซตที่2นี่มีขาวลูกไม้ตัวนี้นะสวยมากยังไม่ออกตลาดเนี่ยเพิ่งจะออกเนี่ยแหละ แล้วก็มีตอลีลาเล่นลากเนี่ย ไฉไลเนี่ย นะครับต้นที่68 60 69 68แล้วนี่มี4สีในต้นเดียว อันนี้ต้นที่10นะครับอันนี้เหลืองซับเจริญเบอร์2และอันนี้ไอ้ม่วงพาสเทลแล้วก็มีโอ้ยแดดแรงจัดเนี่ยแดดแรงก็แรงไม่มีแดดก็ฝนหนักเนี่ย แล้วต้นที่81เนี่ย1 2 3 4 5 6 6ต้นเนี้ย6ต้นเนี้ย นะครับต้นเดียวก็700ใช่ไหม อันนั้นมันเท่าไหร่อันนั้น7ต้นได้ 3,500 นี่ก็6ต้นนี้บางโตขอ 3,000 6ต้นนี้เลยนะบางโตขอ 3,000 ค่าส่งใกล้บางโต300เหมือนเดิมเนี่ย6ต้นนะอันนี้เซตที่2 6ต้นนี้ขอ 3,000 ค่าส่งใกล้บางโต300เหมือนเดิม นะครับอันนี้มีกี่ต้น ต้นที่11 12 13 14นะ15นะครับแล้วก็อีก3ต้นนั้น2 4 6 8อันนี้มี8ต้น ใครจะเหมาทั้งเซตเนี่ยเซตที่3มี8ต้นต้นเดียวก็700ค่าส่งก็ต้นละ100ใช่ไหมมี8ต้น1 2 3 4 5 6 7 8 8ต้นนี้8ต้นนี้ขอ 4,000 ถ้าเหมานะขอ 4,000 ค่าส่งก็300เหมือนเดิมอ่ะ เนี่ยค่าส่งก็300เหมือนเดิมมาจัดไปนี่มี3เซตนะไม้2ปี๊บนะเซต1มี7ต้นขอ 3,500 ค่าส่งก็300เซต2มี6ต้น ก็ขอ 3,000 นะครับเซต2มี6ต้นขอ 3,000 ค่าส่งก็300เซต3มี8ต้นนะครับ เอ้ยใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8มี8ต้น เซต3มี8ต้นก็ขอ 4,000 ค่าส่งก็300เท่ากันใครชอบก็ทักมา กดถูกใจกดแชร์ให้บางโตหน่อยนะ แล้วก็มีต้นนี้ไซส์กระถาง6ปี๊บ เนี่ยที่มีแดงพญาเพิ่มทรัพย์ไก่ม่วงตัวเนี้ย นะครับกดถูกใจกดแชร์ให้บางโตหน่อยเอาไป 1,500 ค่าส่งให้บางโต200ใครจะเอาทักมา แล้วก็หน้าวางต้นนี้ขอ 1,500 ค่าส่งก็ขอต้นละ100อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเห็นกันแล้ว อ่ะมีมานำเสนอเท่านี้แหละนะครับ10 นาทีละเห็นป่ะลงคลิปแป๊บเดียวอ่ะ นี่มี3ต้นนี้นี่ ต้นละ 1,500 เหมือนกัน3ต้นนี้ขอ 2,000 นี่ขายถูกๆเลย3ต้นเนี้ยขอ 2,000 ค่าส่ง200นี่มี แดงลูกไม้ของบางโตเองแดงพญาเพิ่มทรัพย์แล้วก็ ชมพูทรัพย์เจริญ นะครับนี่3ต้นนี้ขอ 2,000 อันนี้เห็นกันแล้วเนาะนะครับเห็นกันละ นี่ นะครับขอค่าส่งก็ขอ200แล้วก็มี ยักษ์ เดี๋ยวมันหลายชื่อจัดบางโตก็งงราชินีพันดอกสายคงประทานเพาะเม็ดอันนี้เพาะเม็ดนะต้นนี้ขอ 2,000 ค่าส่งก็100ต้นนู้นก็ขอ 2,000 ค่าส่งก็100กดถูกใจกดแชร์ให้บางโตนะ2ต้นนี้เอาไป 2,500 ค่าส่งต้นละ100ขายถูกๆนะครับส่วนบ้านนาอะไรก็ดูคลิปเมื่อเช้านะหรือเดี๋ยวลงตอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยวโทรศัพท์มันทานไม่ไหว เพราะว่ามันโดนแดดมันแรงไม่ได้นี่แล้วก็มีไม้เหมานี่ไซส์11นิ้วนี่4ต้นพันค่าส่งก็ขอ100นะครับนี่มีม่วง ไต้หวันมีลูกไม้ใหม่มีห่อซับแล้วก็มีแดงพญาเพิ่มซับนี่เซตที่1 4ต้นพันค่าส่ง100เซตที่2นี่อันนี้ใหม่หมดเลย นี่มีลูกไม้ใหม่เซตที่2นี่แดงกุหลาบดอกใหญ่อันนี้ลูกไม้ใหม่สีชมพูอ่ะม่วงอมชมพูแล้วก็มีนี่ลูกไม้ใหม่ดอกสีนี้อันนี้เพิ่งร่วงเมื่อเช้านี่อันนี้เซตที่2 4ต้นพันค่าส่ง100มีแดงอุดมทรัพย์ ต้นละ300ค่าส่งต้นละ80 3ต้นนี้ขอค่าส่ง100มีอยู่3ต้น นะครับแล้วก็ไม้ปี๊บดูเมื่อเช้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมาโอ้7ต้นเนี่ย 3,500 เนี่ยโคตรใหญ่คุ้มไม้ตอขุดบางโตไม่ต้องกลัวหรอกแม่งที่เห็นนี่ครึ่งเดียวนะครับบางโตไม่ได้โชว์ไม้เพราะนั้นไว้วางใจได้ของดีของใหญ่จริงๆสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ ความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับใครจะเอาต้นนี้ จาก 15,000นะครับขอ ขอไว้ 9,000 ใช่ไหมค่าส่งก็ขอ500เนาะนี่ใครจะเอาทักมา นี่กดถูกใจกดแชร์ให้บังโตหน่อยขอ 9,000 ค่าส่งก็ขอบังโตสัก500ใหญ่มาก ใครใจใจกับบังโตอ่ะนะครับ ใจใจมาเลยนะครับนี่ขอ 9,000 ค่าส่งก็ของบังโตสัก500 8,000 ก็ได้มา 8,000 ค่าส่งให้บังโตสัก500มาใจใจกับบังโตเลย แล้วก็ต้นนี้ยังอยู่นะบังโตว่าจะขาย 4,000 พี่เพื่อนๆบอก 3,500 ก็พอแต่คนบอก 3,500 เนี่ยยังไม่สั่งเลยนะดูก่อนทำ7กิ่งให้ด้วยนะทำ7เสา กลมอย่างกับลูกฟุตบอลเลยนี่โขดออกสีเหลืองทอง นะครับสวยมากนะครับนี่ ทองอุไร เอ้ยไม่ใช่ทองอุไรทองเนื้อเก้านะครับนี่ อันเนี้ยขอ 3,500 ค่าส่งขอ200นี่ขายถูกๆเลยอยู่ในกระถาง80 เซนนะ กลมเป็นลูกบอลอย่างนี้นะนี่กดถูกใจกดแชร์ให้บางโตหน่อยเอาไปเลย 3,500 ไม่ต้อง 4,000 นะ กลมดิกเลยนะสวยด้วยนะครับนี่นะครับทองเนื้อเก้าทองเนื้อเก้า นี่แล้วก็มีต้นนี้นี่อันเนี้ยทองอะไรนะทองประกายแสดอะไรเนี่ย มึงโตว่ามันเหมือนเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่นแรกเนี่ย เพราะบานใหม่ๆเป็นอย่างนี้ บานไปเรื่อยๆเป็นอย่างนี้ นะครับ มึงโตก็เรียกทองประกายแสดแล้วกันนะครับเขาตั้งมาอย่างนี้มึงโตก็บางทีดูก็หงุดหงิดใจเหมือนกันไอ้ชื่อเก่ามันโดนเปลี่ยนไปหมดอ่ะ นี่เป็นตอยักษ์ญี่ปุ่น อันนี้ขอ 2,000 ค่าส่งก็ให้บางโตสัก100นะครับเนี่ย นี่ใครจะเอาสองต้นเนี้ย 3,500 กับ 2,000 มัน 5,500 ใช่ไหม ใครจะเอาสองต้นเนี้ย เอาไปสองต้นเนี้ยเอาไป 5,000 สองต้นนี้นะค่าส่งก็เอามา โอ้โหค่าส่งก็เอามา300แล้วกัน200กับ100นะครับเอาไปถูกๆอ่ะแค่นี้แหละนะครับสำหรับวันนี้มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ ความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้โอ้โหมันใหญ่อนาคอนด้านี่พี่ลุงเอาไปแล้ว ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าเนรคุณกับผู้ที่มีบุญคุณต่อเรานะครับ ตัวเรารู้ดีว่าใครที่มีบุญคุณต่อเราใครที่คอยช่วยเหลือเราให้เราในวันที่เรายากลำบาก ผ่านพ้นอุปสรรคขวากหนามแล้วก็อย่าลืมตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณกันนะครับเนี่ยมันใหญ่จริงนะเนี่ยมึงโตบอกเลยยืนหน้าร้านเห็นปะ ใหญ่มาก นี่อนาคอนด้ามันจะไม่มีโขดแต่มันจะได้ลำใหญ่ นี่ยักษ์ญี่ปุ่นมันจะได้โขดแต่ลำมันจะใหญ่สู้อนาคอนด้าไม่ได้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ มึงโตได้หมดอะทำได้หมดอะอันนี้เป็นไม้ที่เสียบไว้เป็นปี2ปีแล้ว แต่รุ่นแรกไงรุ่นแรกรุ่นอันนี้รุ่น2ดิรุ่นแรกขายไปหมดแล้ว นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ คุณมากๆครับสวัสดีครับ